วันพุธที่สามสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม ข้าพเจ้าบุญดีโชคดีก็ผมก็ได้สัญญาว่าจะนำสมเด็จพระระฆังครับผมนะ หลวงปู่ภูวัดอินทารามครับผมนะพระเบญจคีต่างๆให้ท่านได้ชมนะ ศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้การเรียนรู้เพิ่มเติมกันครับผมนะ องค์นี้ครับผมนะถ้าทุกท่าน เคยเข้าไปชมเว็บไซต์ข้าพเจ้าคือ ดับเบิลยู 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 พระเครื่องบุญดี จุด คอม และ ดับเบิลยู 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 บี ดับเบิลยู เอ เอ็น บี ยู เอ็น ดี ไอ จุด คอม บ้านบุญดี จุด คอม ครับผมภาษาอังกฤษนะตอนนี้ข้าพเจ้าก็ไม่ได้ทำแล้วผมตรงนี้เลิกเลิกต่อสัญญาผมนะ คือได้ทำมา เจ็ดแปด ปีแล้วผมค่าเว็บไซต์ปีหลายพันบาทตรงนี้ ด้วยงบประมาณข้าพเจ้าอ่ะแล้วก็ ต้องใช้เงินมากมายตรงนี้ครับผมนะ พอข้าพเจ้าได้ล้มป่วยด้วยอะไรด้วยใช้เงินจำนวนมหาศาลตรงนี้ผมนะเพราะรักษาโรงพยาบาลเอกชนตรงนี้ครับผมนะ เลยไม่มีเงินต่อเว็บไซต์ครับผมนะของเพื่อนตรงนี้ให้เพื่อนทำครับผมนะ เนี่ย ให้เพื่อนทำแล้วก็ ไป คือเช่าพื้นที่ Google กับผมนะเป็นรายปีอ่ะทำมา เจ็ดแปด ปีแล้วครับผมนะตรงนี้ครับผมนะ เนี่ยครับผมองค์นี้เป็นสมเด็จเจ้าสัวระฆังกับผมนะ เดี๋ยวข้าพเจ้าเป็นคนแรกที่ตั้งอ่ะผมองค์สมเด็จเจ้าสัวระฆังตรงนี้ หรือองค์สมเด็จวัดระฆังกับผมนะพิมพ์ใหญ่กับผมนะ ขอให้ท่านดูชัดๆกับผมนะ สั่นไปหน่อยกับผมนะเนี่ยดูชัดๆกับผมนะ นะ ถ้าท่านเข้าไปชมเว็บไซต์ท่านคงเคยเห็นแล้วอ่ะ หน้า Google เนี่ย นี่ครับตรงนี้คือเม็ดข้าวสุกนะครับเนี่ยเอกลักษณ์ข้าพเจ้าเลยกลางหน้าอกพอดีเนี่ยแขนเนี่ยเม็ดข้าวสุกทั้งนั้นกับผมนะ ต้องมีเม็ดงาดำงาขาวผมนะ คือสมเด็จพระระฆัง องค์ท่าน สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านได้ จำลองจากพระประธานในโบสถ์วัดระฆังคือ องค์พระประธานยิ้มรับฟ้าตรงนี้กับผมนะองค์ใหญ่เนี่ย คือพระประธานในโบสถ์ตามวัดต่างๆเนี่ย ไม่จำเป็นที่วัดระฆังวัดไร่ขิง วัดอรุณ วัดเบญจมาบพิตร นะ ทุกวัดทั่วประเทศไทยใกล้บ้านท่านน่ะ ถ้าท่านดูพระประธานในโบสถ์ไหมครับ ว่าพระพุทธลักษณะเป็นยังไงเป็นองค์ใหญ่ใช่ไหมเศียรท่านจะใหญ่อกจะใหญ่ฐานจะใหญ่ครับผมนะ เข่าก็เหมือนคนนะครับผมนะเข่าเนี่ย เข่าพระพุทธประธานหมดท่านลองนั่งสมาธิดูครับว่าเข่าแบบนี้หรือเปล่า ครับผมนะ นะที่ความรู้ข้าพเจ้ามาสมเด็จ โตครับผมนะท่านทรงสร้างไม่เกินเก้าองค์สิบองค์พิมพ์พระประธานใหญ่พิมพ์เดียว นะนอกนั้นคุณพระคุณหลวงสร้างกับผมไม่ใช่กับผมนะ ที่องค์ดังๆกับผมท่านลองพิจารณาดูว่าใช่ไหม องค์ลุงพุทธอ่ะองค์เจ้างุ่น องค์กุหลาบ องค์เกตคด องค์เสียดม นะองค์ดังๆต่างๆ ครับผมนะคือทุกท่านกับประชาชนคนไทยมีทุกคนครับผมนะสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ครับผมนะจะเป็นพระแท้พระไม่แท้แล้วก็ศึกษากันไปตรงนี้ นะให้ท่านชื่นชมดูตรงนี้ ตั้งแต่ปาสองสี่ศูนย์เจ็ดนะศูนย์เก้าเนี่ย สองสี่ศูนย์เจ็ดถึงสองสี่ศูนย์เก้าหรือสองสี่ศูนย์สิบเนี่ยท่านดูครับผมนะพระพุทธลักษณะ เนี่ยซุ้มครอบแก้วจะใหญ่จะหนาครับผมนะจะเรียวสวยงดงาม นะข้าพเจ้าขอโทษขอกราบขออภัยที่ไม่ได้ถอดครับเขาว่างถอดครับผมนะ ลองแกะให้ให้ท่านชมนะ ถ้าท่านต้องการชมท่านก็พิมพ์ข้อความมาตรงนี้ครับผมข้าพเจ้าจะ แกะให้ดูว่าผมนะถ้ายอดชมเยอะๆ นับหมื่นนับแสนนับล้านคนตรงนี้ครับผมนะแล้วก็ถ่ายทอดกันแลกเปลี่ยนความรู้กันข้าพเจ้าไม่ได้ติชมองค์ใดครับผมนะ คือสร้างหลายคนหลายท่านครับผมนะแต่สมเด็จวัด สมเด็จวัดระฆังต้องมี เม็ดงาดำงาขาวว่าผมเป็นหลักมวลสารนะท่านดูด้านหลังตรงนี้อ่ะโอเคครับ นะ มวลสารหลักๆถ้าเม็ดข้าวสุกเม็ดงาดำงาขาวน้ำมันตังอิ้ว ลำข้าว ผงธูปผงพุทธคุณผงพุทธคุณห้าอย่าง เกสรดอกไม้เกสรดอกบัวเนื้อว่านมหามงคลต่างๆ ครับผมนะ ผงธูปในพระอุโบสถเนี่ยนี่เม็ดงาดำท่านเห็นนะครับเนี่ย ข้างล่างจะแข็งแกร่งเป็นหินครับผมเนี่ย มวลสารหลักที่เห็นตาเปล่าคือ จุดตายสมเด็จคือต้องมีเม็ดงาดำงาขาวครับผมนะ เรามารีวิวครับตรงนี้เออมาทำคอนเทนต์ให้ท่านดูตรงนี้ เนี่ย เนื้อจะแข็งแกร่งเป็นหินครับผมนะ ที่ทำขึ้นมาหมักธรรมชาติขึ้นมาครับผมนะ องค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านนะ ไม่ไม่ให้ทำเก๊ได้ผมไม่แคนทำปลอมมาได้ได้นี่พิมพ์แบบนี้ ที่เขาขายกันเซียนใหญ่ คนดังๆกันเนี่ย คือพระของเขาอ่ะ แล้วก็พระของเราแล้วก็ดูอย่างนี้ครับผมนะข้าพเจ้าก็ มาแลกเปลี่ยนความรู้ตรงนี้กับผมนะโอเคนะครับตรงนี้ให้ดูชัดๆ พระอายุร้อยหกสิบปีอะร้อยห้าสิบเจ็ดถึงร้อยหกสิบปี เนี่ยเข่าท่านจะใหญ่ครับผมนะฐานพระจะใหญ่ ถ้าดูฐานพระตามวัดต่างๆที่พระพุทธประธานเนี่ยอกใจใหญ่ครับผมนะเป็นธรรมชาติเนี่ย เนี่ยซุ้มครอบแก้วจะใหญ่ โอเคนะครับ ก็ถ่ายทำให้ท่านชมไปตรงนี้ แข็งแกร่งเป็นหินนะครับผมนะเนี่ยเห็นไหม แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันตรงนี้ ก็มีกันทุกคนนะครับทุกบ้านครับผมนะ ข้าพเจ้าไป สนามหลวงมา วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์มีเยอะแยะครับผมนะ ข้าพเจ้าไปเช่ามาตั้ง ห้าองค์หกองค์ตรงนี้ ครับผมนะเออ เขาขายกันเท่าไหร่นะล่าสุดนี่ ร้อยล้าน สามสิบล้านขึ้นอัพห้าล้านสิบล้าน หนึ่งล้านสองล้านนะหลักล้านห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านห้าสิบล้านเก้าสิบล้าน ร้อยล้านสองร้อยสามร้อยล้านอะไรตรงนี้ ครับผมตรงนี้ แล้วแต่ผมตรงนี้ โอเคเออให้ข้างๆท่านดูนี่ โอเคนะเออตรงนี้โอเคละเออโอเคนี่ นี่ข้างๆท่านดูว่าผมตรงนี้ เป็นเรียวธรรมชาติมากตรงนี้ เห็นนะเห็นชัดแล้วก็ตรงนี้ครับผมนะเออโอเคนะฮะ ข้าพเจ้าพระไม่เคยหล่นเคยแตกตรงนี้ คือความฝันข้าพเจ้าคือต้องการเลี่ยมทอง เลี่ยมทองดีที่สุด ถวายเป็นพุทธบูชาบูชาคุณไปเลี่ยมคุณต้องระวังหล่นแตกด้วยนะ ต้องดูวิธีการเลี่ยมด้วยคือประกบอ่ะ นะครับโอเคนะครับตรงนี้เออชัดละกราบขออภัยทุกท่านด้วยครับผม ฉายาองค์คือองค์ช้างเผือกสยามครับผมตรงนี้ เป็นงาช้างครับผมนะสีท่านเนี่ย มวลสารต่างๆเนี่ยรวมกันเนื้อก็ออกแบบนี้ครับผมนะ มีลายนิดหน่อยครับลายแตกนิดหน่อยไม่มันงายงาตรงนี้ครับผมนะ ถ้าจะขาวๆนี่ไม่ใช่ครับผมนะอืม ร้อยห้าสิบเจ็ดปีร้อยหกสิบปีครับผมตรงนี้เห็นไหมครับเห็นชัดเจนแล้วตอนนี้ มีบิ่นนิดหน่อยเดียวครับผมตรงนี้ ใครขโมยข้าพเจ้ารู้ไปเลยต้องต้องมี เม็ดข้าวสุกตรงนี้ชัดเจนเป็นเอกลักษณ์พระองค์นี้ครับผมนะ ข้าพเจ้าขยายรูปมาแล้วครับผมนะ ร้านจักรวาลตรงนี้ คือแจกไปหลายหลายหลายใบแล้วผมตรงนี้ ท่านอาจจะเคยเห็นมาบ้างอะไรมาบ้างตรงนี้ ในเว็บไซต์ท่านเคยเห็นอยู่แล้วผมตรงนี้ นะท่านพิจารณาคิดดูตึกตองดู เอารูปไปบูชาก็ได้ครับผมนะแค่ ข้าพเจ้าขายก็ใบละร้อยบาทตรงนี้ นะ คือการปั่นหมดนะพระเครื่องที่ดินหุ้น นะเออ มีแค่เก้าองค์สิบองค์ท่านลองคิดดูว่าจริงไหม สมเด็จท่านมักน้อยท่านสร้างน้อยอยู่แล้วไม่มีแล้วครับ ร้อยองค์สองร้อยองค์อ่ะ โอเคนะครับ ท่านดูกันครับผมตรงนี้ เราก็มาแลกเปลี่ยนความรู้ก็ตรงนี้กับผมนะโอเคนะครับตรงนี้ ข้าเจ้าแกะไม่ไม่กล้าแกะด้วยตรงนี้กับผมนะ ผมไม่ใช่ แกะแล้วกลัว โอเคนะครับ ให้ดูทุกแง่ทุกมุมนะทั้งด้านข้าง เห็นไหมครับเนี่ย ตรงนี้ แข็งแกร่งเป็นหินเลยตรงนี้ครับผมนะ คือที่ไปทำคือไปหมัก น้ำยาเคมีหมักธรรมชาติแล้วก็อบไมโครเวฟนะครับตรงนี้ พระที่ทำขึ้นมาก็ก็ไม่เหมือนธรรมชาติโดยธรรมชาติแท้ๆจริง นะ ไปหมักไมโครเวฟไปอะไรให้ดูพิมพ์ ให้ดูพิมพ์ดูอะไร ข้าพเจ้าก็เล่นพระตามหลักสากลตรงนี้กับผมนะเออแต่พระที่เป็นเนื้อผงเนี่ย เขาเล่นแบบของเขาตรงนี้ โอเคนะครับตรงนี้ ขอบคุณทุกท่านครับ ให้ดู ทุกแง่มุมตรงนี้ครับผมนะเออ เนี่ยจำลองจากพระประธานในโบสถ์มาพระพุทธในโบสถ์ครับผมนะ เหมือนกับที่บ้านท่านพระพุทธในโบสถ์ใกล้บ้านท่านตรงนี้ครับผมนะ ท่านแบบนี้ท่านคิดว่าใครจะทำเก๊ปลอมได้ไหม ถ้าสมเด็จสร้างมีคุณไม่มีทางทำเก๊ปลอมได้หรอก เลียนแบบได้เหมือนหรอกเป็นไปไม่ได้ที่มีคือไม่ใช่ ที่ใช่คือไม่มี นะ เจ้าเจ้านำเสือตรงนี้ครับผมนะ อีกองค์หนึ่ง สมเด็จพระระฆังอีกองค์หนึ่งครับผมนะ ข้าพเจ้าไม่มีอคติใดๆด้วยเจตนาอันบุอันบริสุทธิ์ตรงนี้ ท่านเก็บเงินไว้ซื้อที่ดีกว่าผมนะซื้อที่ดินเนี่ย เงินห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านนะไปซื้อที่ดินดีกว่าตรงนี้ครับผมนะ เออเราไปซื้อที่ดินดีกว่า ซื้อบ้านดีกว่าเงี้ยรถก็ค่าเสื่อมมันเยอะ เราใช้งานได้ผมซื้อคันสองคันตรงเนี้ย ซื้อที่ดินไว้ดีกว่าตรงนี้ทองคำอะไรก็ว่ากันไป ทองคำก็ซื้อที่ร้านน่าเชื่อน่าเชื่อถือได้ดีกว่าผมนะทองคำต้องเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะเก้าสิบห้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้ ครับผมก็พูดจากใจข้าพเจ้าตรงนี้ครับผมนะโดยเจตนาอันบริสุทธิ์ข้าพเจ้าตรงนี้ ท่านก็ลองคิดดูแล้วกัน นะ เราลงทุนซื้อที่ดินดีกว่าตรงนี้ แต่พระก็หลวงปู่ทิมเงี้ยพระที่เขาเป็นเหรียญดีกว่าตรงนี้ครับผมนะเออ นะพระที่โอเคเราไม่ได้เราก็ไปซื้อที่ดินดีกว่านี่ซื้อบ้านซื้ออะไรดีกว่าลงทุนนี้ดีกว่าครับผมนะเอาโอเคนะครับชัดเจนนะครับตรงนี้ โอเคนี่ชัดเจนเลยครับเนี่ยโอ้โหตอนจบนี่เอง เนี่ย ขอบารมีท่านตรงนี้ครับผมนะให้ลูกได้มีเงินเลี่ยมทองตรงนี้ มีโชคมีลาภร่ำรวยครับผมตรงนี้ โอเคนะครับ สวัสดีทุกท่านครับจากใจครับขอบคุณทุกท่านครับ โชคดีร่ำรวยเฮงทุกท่านครับ